ไม่กล้าแกะหมดกลัวมันจะแตกหมด สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาลองทำเมนูขนมหวานกันนะคะจะเป็นขนม dalgona นะคะหรือว่าเป็นขนม แกะน้ำตาลจากซีรีส์เกาหลีชื่อดังตอนนี้นะคะคือ SQUIDGAME นะคะส่วนผสมก็จะมี แค่น้ำตาลกับเบกกิ้งโซดาค่ะแล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปประมาณช้อนหนึ่งนะคะ เราไม่มีกระบวยเหมือนคนอื่นเขานะคะเราก็จะใช้ กระทะแล้วเราก็จะใช้ตรงมุมมันนะคะ เราก็จะตั้งให้มันร้อนค่ะแล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆไม่ให้มันไหม้นะคะ นี่นะคะน้ำตาลเราเริ่มละลายแล้วค่ะ นี่นะคะ พอละลายหมดแล้วนะคะเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ เราจะใส่ไปแค่นิดเดียวนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ แล้วปิดไฟเลยนะคะ แล้วเราก็จะเทใส่ เลยค่ะ แล้วเราก็ใส่พิมพ์ลงไปเลยนะคะ รอบแรกไม่ได้นะคะเราก็จะลองทำอีกรอบนึง เราก็จะมาลองทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะตักน้ำตาลทราย1ช้อนเหมือนเดิมค่ะ ใส่อีกซีกหนึ่งค่ะ นี่นะคะเราใช้ไฟเบานะคะ จะลองใส่น้ำตาลไปอีกนะคะ นี่นะคะพอน้ำตาลของเราละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เบกกิ้งโซดากันค่ะ เราใส่แค่หยิบมือนึงนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็จะเทเลยค่ะ แล้วก็รีบเอาแม่พิมพ์ประทับเลยนะคะ แล้วก็เอาขึ้นเลย นี่นะคะหลังจากที่เราทดลองทำมาแล้วประมาณ 4-5 ครั้งนะคะ ก็ได้ครั้งสุดท้ายก็จะได้แบบนี้เลยค่ะแต่สีมันก็จะแย่ๆนิดนึงนะคะ พร้อมแกะเลยค่ะ แต่ก็จะแกะประมาณนี้นะคะไม่กล้าแกะหมดกลัวมันจะแตกหมด